สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชายที่เกิดวันที่1ธันวาคม 2519 เวลาบ่าย นั่นตรงกับวันพุธปีมะโรงของปีมังกรไฟ ที่มีเลข 6 เลข 8 เป็นเลขนำโชค และมีสีทองเป็นสีถูกโฉลก เมื่อเป็นเวลาเกิดที่มังกรกำลังพักผ่อนหลังจากที่ได้กินอาหารเสร็จ จึงเป็นชีวิตที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้จากความสามารถของตนเอง จนทำให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น บวกกับความเด็ดเดี่ยวที่กล้าตัดสินใจอีกแล้ว จึงมักพบว่านี่เป็นมือของผู้นำที่มีความสามารถคนหนึ่ง เมื่อเส้นใจกับเส้นสมองในมือข้างขวา มองเห็นเป็นเส้นที่มีความคมชัด เดินทางมาต่อเชื่อมกันเป็นเส้นลึกตัดผ่านฝ่ามือ และมีเส้นสมองของคนที่สามารถจัดการกับงานที่เป็นระบบให้สำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดี และความเป็นผู้นำของคุณก็สามารถดูได้ทั้งจากเส้นสมองในมือข้างขวากับมือข้างซ้าย ที่แสดงออกมาว่านี่เป็นมือของหัวหน้าที่เข้ากับลูกน้องได้ดี เป็นได้ทั้งเพื่อนร่วมงานที่เป็นกำลังสำคัญของทีมงาน จึงเป็นลายมือที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการทำงานที่ต้องใช้ความคิดมากกว่าการใช้แรง หรือการทำงานที่ต้องใช้ความสามารถในการสร้างสรรค์จากความคิด ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มักมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับลายมือแบบนี้ ส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของคุณก็คือ ความซื่อสัตย์ ความมีมานะอดทน ความเป็นผู้ที่มีความสุภาพอ่อนโยน กับความขยันทำงาน และเป็นผู้ที่ชอบความอิสระในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะเส้นใจที่ดำเนินมาถึงเนินพฤหัส บอกถึงความกระตือรือร้น และความตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ดีให้เกิดประโยชน์กับชีวิต เราจึงมักพบว่านี่เป็นมือของผู้ที่มีความสามารถในการทำงาน และผลงานที่ออกมาก็โดดเด่นมากจากงานที่ตนเองถนัด คุณสมบัติที่ดีทั้งหลายนี้จึงไปตรงกับคำถามที่คุณถามถึงอาชีพการงานของคุณว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อเนินพฤหัสมีความกระตือรือร้นเกิดขึ้น มีทั้งความต้องการความก้าวหน้าเกิดขึ้น มีทั้งเครื่องหมายของโชคลาภทางธุรกิจเกิดขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดนี้ย่อมหมายถึงความมั่นคงในหน้าที่การงานของคุณ ที่มีผลมาจากความสามารถในการจัดการธุรกิจการค้า และความมั่นคงก็พัฒนาขึ้นเป็นลำดับ เพราะมองเห็นเป็นวาสนาที่สร้างขึ้นมาเองจากหนึ่งสมองกับสองมือในมือข้างขวา มองเห็นเป็นเส้นที่ชัดเจนทอดยาวไปถึงเนินวาสนาก็ยังปรากฏเห็นว่ามีความสำเร็จครั้งใหญ่เกิดขึ้นบนเนินวาสนาอีก และจุดนี้ก็ยังสามารถบอกได้อีกว่า เมื่อชีวิตของคุณย่างเข้าสู่วัยกลางคนไปจนถึงวัยเกษียณ จะเป็นชีวิตที่มีความสุขกับฐานะ และความเป็นอยู่ที่มั่นคงมากที่สุดคนหนึ่ง เพราะเส้นชีวิตที่มีพลังของทั้งสองมือก็แสดงออกมาตรงกัน เมื่อเส้นชีวิตมีความยาวโอบล้อมเนินสุข บอกถึงความมีชีวิตชีวา บอกถึงสุขภาพที่แข็งแรง และการครอบครองสมบัติที่มีความมั่นคงเกิดขึ้น จึงมักพบว่านี่เป็นมือที่สามารถครอบครองสมบัติไว้ได้ดี ส่วนเส้นชีวิตในมือข้างซ้ายนั้นบอกถึงความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับชีวิต และมักเป็นมือที่สามารถคว้าโอกาสดีๆเอาไว้ได้เมื่อมีความเปลี่ยนแปลงนั้นมาถึง เพราะเป็นชีวิตที่มีเส้นวาสนามาสนับสนุนไปตลอดทาง มาถึงคำถามที่คุณอยากรู้ว่ามีสิ่งใดที่ควรระวัง และหากจะวิเคราะห์ไปตามลายแทงที่แสดงออกมานั้น นี่เป็นลายมือที่ไม่ถึงกับต้องระวังตัวจนเกินไป แค่คุณใช้ชีวิตไม่ประมาทก็เพียงพอแล้ว และตลอดเส้นทางเดินของชีวิตก็ไม่มีอุบัติเหตุให้เห็นเลย ข้อนี้คุณสบายใจได้ แต่ชีวิตของคุณนั้นกลับมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณยังไม่พอใจมากกว่า สังเกตได้จากเนินพุธที่แสดงถึงเครื่องหมายของความขัดแย้งเกิดขึ้น กับเนินเสาร์ก็แสดงว่ามีความเห็นไม่ลงรอยกัน ทั้งสองจุดนี้เกี่ยวข้องกับคนรักหรือคู่ชีวิตด้วยกันทั้งหมด คุณอาจเป็นคู่ที่ในส่วนลึกยังมีความขัดแย้งกันอยู่ และทั้งสองจุดนี้ยังเป็นเครื่องหมายที่แสดงว่าคุณเป็นคนมีบุตรยากอีกต่างหาก ในบางลายมืออาจไม่มีบุตรเอาเสียเลยก็เป็นไปได้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ที่ฝ่ายชายเกิดปีมะโรงและฝ่ายหญิงเป็นคนปีมะเสง ที่มักเป็นคู่ที่มีฐานะทางการเงินที่ดี มีชีวิตเข้าขั้นสุขสบายแต่กลับพบว่ามีความไม่ลงตัวบางอย่างซ่อนอยู่ในความสุขนั้นอยู่ด้วย แต่สิ่งเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ หากคุณพบว่าการที่เราใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาพอสมควรแล้ว เราทั้งสองยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจกันเลย การเปิดใจยอมรับอุปการะเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยงดูเป็นลูกก็เป็นทางออกที่ดีที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะการมีสมบัติหรือกิจการที่เราได้สร้างเอาไว้นั้นเป็นความสำเร็จในชีวิตก็จริง แต่การที่มีคนรุ่นใหม่มาสืบทอดเจตนารมณ์ต่อไปนั้น เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จครั้งใหญ่ของชีวิตที่เราไม่อาจมองข้ามได้ และถ้าหากวันใดคุณเปิดใจยอมรับอุปการะบุตรบุญธรรมเมื่อไหร่ หากเป็นเด็กผู้ชายก็ขอให้เขาเป็นคนที่เกิดปีชวด ปีเถาะ ปีขาน ปีมะเสง และปีมะเมียนะครับ และถ้าหากเป็นเด็กหญิง ก็ขอให้เป็นคนปีระกา ปีมะโรง ปีมะแม ปีวอก และปีกุลนะครับ และทั้งหมดที่อาจารย์ได้กล่าวมานี้ ถ้าหากคุณยังสงสัยในข้อใด ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เสมอนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ สุดท้ายนี้ นอกจากกำลังใจที่เรามีให้กันแล้วนั้น หากมีพรใดที่ประเสริฐสุด ก็ขอให้พรอันประเสริฐนั้น จงบันดาลให้คุณและครอบครัว จงมีแต่ความสุขสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม